ครับก็สวัสดีนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิว เครื่องต่อฟิล์ม นะฮะที่ ทำขึ้นมาเองนะครับ ใช้ไม้สัก <laughs> ต่อขึ้นมานะครับบางท่านก็อยากจะรู้วิธีการนะครับนี่ครับเรียกว่าเครื่องต่อคนจนนะครับไม่ใช่งานแต่งคนจนนะครับ เครื่องต่อคนจน ครับเดี๋ยวจะทำรีวิวนะฮะในการต่อ ให้ดูนะครับ ก็อันนี้เป็นฟิล์มที่สมาชิกส่งมาให้ นะครับมีการชำรุดเยอะนะครับก็ตัดออกไป นะครับ เดี๋ยวเอาไว้ฉายเด็กดู นะครับ ก็ตัดออกไปนะครับ ก็ใช้ผ้า เช็ดนะครับ เดี๋ยวเอาหลบก่อนนะครับ อ่าใช้ผ้าเช็ดตรงรอยต่อ บางทีมันเป็นคราบน้ำมัน นะครับพอดีผมเอาน้ำมันเช็ดไว้ด้วย นะครับ อ่า ทั้งสองข้างเลยนะครับ อันนี้ด้วยนะครับ ปกติแล้วก็ต้องเช็ดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเวลาเราต่อฟิล์ม นะครับใช้เครื่อง เครื่องราคาแพงก็ต้องเช็ดอย่างนี้เหมือนกันนะครับไม่งั้นสเต็ปมันจะแปะไม่อยู่นะครับอ่ะ นี่เรา ก็ใช้ตัวนี้นะครับตัวนี้มันก็เป็นแค่ตัวล็อกนะฮะ ให้เฟรมของฟิล์มมันได้กันเฉยๆนะครับมัน ไม่ได้ต่อชนนะครับอย่างนี้ นะครับเห็นไหมครับผมไม่ได้ต่อชนอย่างนี้นะครับ ต่อเฟรมหนึ่งเอ้ยรูหนึ่ง เอาอย่างนี้ turn turn รูหนึ่งนะครับไม่ใช่เฟรมหนึ่งนะครับ อ่าเนี่ยผมจะวางให้มันมันได้ไม่หนีกัน นะครับเป็นแค่ ตัวที่เราล็อกไม่ให้มันหนีกันเวลาเราต่อ นะครับก็นี่ครับทุนน้อย นะครับก็อย่างนี้ครับวางลงไปนะอันนี้ก็ทับไป ช่องประตูหนึ่งเอ้ยช่อง รูข้างฟิล์มช่องหนึ่ง นะครับ แล้วพลาสเตปก็ไปแปะ ไปแปะเหมือนของราคาแพงๆนั่นแหละครับอ่าแล้วก็มือกดรีดทับไป นะครับอ่า ตอนนี้ผมจะตัดตรงที่ผมใช้มือ ดึงสเตปนะครับมันเป็นคราบน้ำมันอยู่ตัดออกไป นะครับเดี๋ยวเวลา เรา เราไปกดทับมันจะเป็นเมือกน้ำมันไม่อยู่นะครับอ่าทีนี้เราก็พลิกกลับมานะครับ จะเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาสเต็ปที่เหลือด้านนี้ พับไป นะครับพับ นะครับ นี่นะครับมันก็จะเป็น เงาดำสนิทเลย นะครับไม่มีช่องอากาศไอ้ขาวๆนี่เป็นฟิล์มที่มันชำรุดนะครับ โดนน้ำมานะครับอันนี้ไม่ต้องไปมันไม่ต้องไปสนใจครับใจรอยต่อ อ่าตอนนี้รูข้างฟิล์ม นะครับบางคนบอก เราจะทำไงต่อนะครับเห็นไหมครับเห็นรูข้างฟิล์มที่ประเทศปิดไหม นะครับ ตอนนี้ผมก็จะใช้ หัวแรงนะความร้อนหัวแรง นะครับ ช่วยด้วย นะครับงานนี้ต้องมีหัวแรง นะครับนี่ครับเป็นหัวแรง ตัวนี้ตัวแบบไหนก็ได้นะครับค่อยๆนะครับจิ้มไปตามรู นะครับรูข้างฟิล์มที่เรา กำหนดไว้นะครับ รูหนำเตยนะครับ นี่นะครับ <coughs> นะครับ เจาะไปเรื่อยๆให้ครบ ที่ประเทปมันแปะทับอยู่ นะครับ ไม่ต้องเจาะรูใหญ่มากก็ได้ครับ พอประมาณ ถ้าเราเจาะให้ได้กับ รูหนำเตย อันเดิมมันก็ดีครับ อ่างานเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ครับก็จะตรงเฟรมของมันพอดี นะครับ ใช้ได้ปกติ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับที่รับชมกันนะครับ ก็ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆจะเอามาลงให้สมาชิกได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ นะครับนี่ก็เป็น ตัวที่ผม ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับ อ่าแต่ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆแล้ว ในช่องนี้นะครับ ผมจะเอาไฟ แอล อี ดี ใส่ลงไป นะครับเพื่อที่มันจะ เป็นแสงขึ้นมาเวลาเราต่อ มันจะได้มองเห็นเฟรมนะครับเพื่อเราใช้ถ่ายรูปได้ด้วย นะครับ อ่าส่วนพลาสเทปก็วางปกตินะครับ เหมือนกับแท่น แท่นแท่นตัดต่อสำเร็จที่เขาขายกันนะครับ แท่นเหล็กครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ